งานผลิตกะทิแห่งหนึ่งนะคะ ก็ อยู่ที่ประจำที่สาขาอินโดนีเซียเนาะประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะทำงานต่างประเทศเนาะ ในวันที่ ช่วงโควิดอ่ะก็คือ2 ปีเนาะเป็นช่วงเดียวกับที่พ่อผมป่วยเนาะแล้วก็แม่ของสามีป่วยเหมือนกัน <coughs> เราก็คือกลับบ้านกันไม่ได้เลย แล้วไอการที่กลับบ้านเนาะพ่อป่วยหนักอยู่ห้อง ICU เนาะเราก็ต้องมานั่งกักตัว 14 วันนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ทรมานมาก หลังจากนั้นผ่านมาแบบทุกอย่างมันก็คลี่คลายแล้วค่ะแต่ฝนก็มีโอกาสเนาะ คือคลิกดูคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็เยอะเนาะแต่วันนั้นอ่ะก็ดูทีวีช่องอมรินทร์ทีวีอยู่ที่ต่างประเทศนี่แหละค่ะ ก็เจอช่องของมามีส้มโอ ลงทะเบียน 9,000 กว่าบาทแต่ว่า100ท่านแรกได้97 บาทอันนั้นฝนก็ลงทะเบียนทันเนาะฝนเชื่อว่าอย่างนั้นฝนก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเนาะคือก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่เนาะอย่าง ก่อนที่จะมาเจอคอร์สออนไลน์นี้เนาะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันก็เข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่วันที่3ฝนก็มองเห็นโอกาสนะคะโดยผ่านโค้ชนิปูเนาะเป็นคนดูแลสายมีกอฟฟินนะคะก็ดูแลฝนก็ส่งห้องเรียนอะไรต่างๆให้โดยที่ฝนก็เห็นโอกาสตั้งแต่วันที่3ว่า มันเป็นธุรกิจที่มันเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยเนาะลงทุนเพียงแค่200,000แต่ว่าสามารถขยายสาขาไม่จำกัด อันนี้ฝนไม่เคยทำเครือข่ายหรือไม่เคยทำออนไลน์อะไรมาก่อนเนาะแต่ว่าฝนฟังคอร์สเรียนคอร์สแล้วก็เรียนอย่างตั้งใจแล้วก็สนใจอะค่ะตั้งแต่วันที่3แล้วก็มีทักโค้ชนิปูไปแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเปิดบิลเนาะจนเรียนจบวันสุดท้ายก็ ได้เชื่อมทำ3/2กับมามีกอฟฟินแต่ฝนก็ไม่ถามอะไรมามีกอฟฟินเยอะนะมามีกอฟฟินก็เล่าให้ฟังว่า แบบรูปแบบไหน แต่ถ้าเราจะทำเราก็ตั้งใจผมก็เลยบอกมามีกอฟฟินว่า อ่ะเดี๋ยวลองดูก็เดี๋ยวลองกันสักตั้งหนึ่งก็ต้องลองดูว่าจะเจอปัญหาอะไร พอเรามองว่ามันก็เป็นโอกาสหนึ่งอะค่ะทุกคนถ้าเอาเงินถ้าเราจะไปทำคือฝนก็ทำธุรกิจส่วนตัวมาหลายอย่างเนาะเปิดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรหรือทำแบบพวกฟาร์มหมูอะไรเงี้ยทำมาหลายอย่างซึ่งมันทุนแค่200,000นะมันไม่พอต้องบอกเลย ลงไปเป็นล้านอะทุกคนมันยังไม่ได้ทุนกลับเลย ก็เปิด Founder โกโก้เนาะเดือนนั้นอะวันที่28 กุมภาพันธ์ แล้วก็ หลังจากนั้นผ่านมาก็มีโปรเที่ยวมันดีฟมั้งคะทุกคนฝนก็เปิดอีกหนึ่ง dealer เนาะเพราะฝนอะขายของได้ตลอดขายของได้เรื่อยๆอยู่แล้วขายได้เดือนละลังสองลังแล้วขายได้ week ละลังสองลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ มองว่า การที่ คือ วันนั้นเนาะก็ มันเป็นโอกาสเนาะหมามีสโมบอกว่ามันก็ต้องสร้าง branding เนาะแม่ทีมฝนก็บอกว่าหมามีก็เป็นบอกว่าต้องสร้าง branding วันนั้นฝนก็เลยตัดสินใจเปิดอีกหนึ่งบิลเนาะ dealer ไปมาดี คอลลาเจน